กล้องไม่ทันกดกล้องไม่ทัน กล้องไม่ทันครับ นี่จะก่อนครับ กดกล้องไม่ทันเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่มีตัวตีไปไม้นึง โดนเลย กับ BAKU สีเหลืองนะตัวใหม่ เอาไปโมใหม่ โอ้ย อยู่ในปากมีปูด้วย มีปูด้วยตัวหนึ่ง ขอปลดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ประมาณครึ่งโลได้อยู่ เต็มปาก ไม่ได้เอาถุงใส่อีก BAKU เผ็ดพริก ไปโมมาใหม่ ไม่ทำอะไรมากครับแค่ย่นระยะใบหลิวเข้ามาเพราะของเดิมมามันยาวเกินไปผมว่าก็เลยย่นเข้ามาอีกประมาณเกือบเซนหนึ่ง นะ สวยงามเลย กัดเข้าไป เต็มกราม เยี่ยม เฮ้ย กัดไม่โดนครับตัวใหญ่มาก ไซโล ไซโลในเมื่อกี้นี้ เห็นตัวเลย ตามมา แบบนี้ก็สวยดีครับ ใส่นี้ สองขีด หลุดพอดี เดี๋ยวไม่ได้กิน นะ มันก็โดน ดู เต็มกราม ก็เบ็ดพริก พริกยิง แหว ไว้ก่อน นกเป็ด สามตัวลูกมัน ไปแล้วครับตัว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 ไปแล้ว ความงดงามของธรรมชาติ บางคนถามตกปลาได้อะไร ก็อย่างนี้แหละครับ เป็นความสบายใจส่วนตัว ใครไม่ออกมาก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเห็น ตกปลากันต่อ ไม่โดน ไม่โดนเบ็ด ปิดกล้องปั๊บ ใส่เลยตุบเรียบร้อย โอ้น้องหลุดซะ เก็บก่อน แล้ว มันจะน้อยไปไหน โอ้น้อยพูด ปล่อยมันซะเนาะ เล็กเกิน นะปล่อยแล้วกันตัวนี้ กินไม่ลึกด้วย ไป เบ็ดพริก สมคำล่ำลือ เตรียม อีกหนึ่งแต้ม มาอีกแล้ว BAKU BAKU ใส่สวยอยู่ ไซส์งามๆแก้ว หมายเดียวโดน สวยรู้ อ่า อู้อ้วนมากตัวนี้ อ้วนตับอ้วนตับ อ้วนตับอ้วนตับ อ้วนตับ โอ้ตัวนี้มีห้าขีดได้อ้วนมาก โบโบโบ BAKU ทะลุเพดานอีกแล้วครับ BAKU ตัวนี้ก็ งาม งามครับงาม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 อีกแล้ว อุ๊ยอุ๊ยตาย BAKU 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 ที่เด็ด BAKU ตัวบิ้ว แม่นเป๊ะ ไป มาอีกแล้ว แต้ม เด็ก เด็กตัวน้อย อาขีกหมดแล้ว กัดแล้วเบ็ดพริกแบบนี้ ของแท้ นายโยนะครับ นายโยได้ถือถุงปุ๋ย นายโยได้ถือถุงปุ๋ยแล้ว ได้ตัวแล้ว สามแก้วนายโยหมานนะครับ หมานด้วยกันหมานด้วยกัน
แอมดูไปสิ
ปลายฝนต้นหนาวขอดูหน่อยครับ
วันนี้ส่งตัวจริงลงมาครับ อาร์ตพายซีแล้ววันเนี้ย
ปลายฝนต้นหนาว นะครับ
ให้งามๆเลย
นายโย โอ้ อืม
มันจะตายกัน
โยไปสู้เมาคนเดียว
เราจะกลับกันครับ กับลุงอาร์ตวันนี้หมานอย่าบอกใคร ดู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  ไม่ต้องห่วงครับ ไปกลับบ้าน
ตัวนี้เจ็ด
รุ่นนี้เกียรติตาย ดับแล้วกันมากลุงอาร์ตป่าดับแฉะไปกลับบ้านลุงพอแล้ว
ตอนนี้เราก็เทปลาออกจากถังเรียบร้อยนะครับเทปลาออกจากถังเรียบร้อยนะ ประมาณนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ไซส์ดี นะ ไซส์สวยๆงามๆนะครับ โอเค วันนี้นะสายอ่อนก็ต้องขอ ลาไปก่อนเจอกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ